สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะเข้าสู่เรื่องของศาสนพิธีวันสำคัญและทิศ6นะคะ ศาสนพิธีคืออะไร ศาสนพิธีก็คือพิธีระเบียบแบบแผนแบบอย่างที่ปฏิบัติในศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ ศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนานั้นก็จะแบ่งออกเป็น 4 หมวดใหญ่ๆ ได้แก่ 1 กุศลพิธี 2 บุญพิธี 3 ทานพิธี และ 4 ปกิณกะพิธี กุศลพิธีก็คือพิธีที่เกี่ยวกับการอบรมความดีความงามให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะในทางพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับบุคคลในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ การไปเวียนเทียนในวันสำคัญต่างๆ หรือว่าการรักษาศีลก็ถือว่าเป็นกุศลพิธีนะคะ ก็คือทำเพื่อให้บุคคลนั้นแสดงความดีความงามของตัวเอง 2 บุญพิธี บุญพิธีนั้นจะเป็นพิธีเกี่ยวกับงานบุญประเพณีในครอบครัว ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือพิธีทำบุญในงานมงคลกับพิธีทำบุญในงานอวมงคล งานมงคลก็คือการทำบุญต่างๆ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตให้กับครอบครัว งานอวมงคลก็คืองานที่ โศกเศร้าเสียใจนะคะ อย่างเช่นงานบุญ หน้าศพ พิธีศพต่างๆ 3 ทานพิธี ทานพิธีเป็นพิธีเกี่ยวกับการถวายทานประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะถวายเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไปถวายพระนะคะ อันที่ 4 ปกิณกะพิธี ปกิณกะพิธีก็คือพิธีเบ็ดเตล็ดพิธีทั่วๆไป อย่างเช่นการอาราธนาศีล การประเคนของให้กับพระสงฆ์เป็นต้นนะคะ ขั้นตอนการเตรียมศาสนพิธีต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นงานมงคลกับงานอวมงคล การอาราธนาพระสงฆ์ถ้าเป็นงานมงคลจะ นิมนต์พระมาเป็นจำนวนคี่นะคะ ยกเว้นงานแต่งงานกับงานราชพิธีนะคะ ที่จะ นิมนต์หรือว่าอาราธนาพระสงฆ์เป็นจำนวนคู่ แต่ถ้าเป็นพิธีมงคลทั่วๆไปชาวบ้านอย่างเราเราก็จะนิมนต์พระเป็นจำนวนคี่ 3 5 7 9 นี่นะคะ แต่ถ้างานอวมงคล เช่นงานศพจะนิมนต์พระเป็นจำนวนคู่ อันที่2 การจัดเตรียมที่ตั้งพระพุทธรูปและเครื่องบูชา ก็จะเตรียมตามความเหมาะสมนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปประกอบด้วยดอกไม้ธูปเทียน ถ้าเป็นงานอวมงคลก็จะเพิ่มมามีเครื่องทองน้อย มีรูป มีอัฐินะคะ เข้ามาประกอบ โต๊ะหมู่บูชา อันที่3การวงด้ายสายสิญจน์งานมงคลก็จะ มีการวงด้ายสายสิญจน์จำนวน9เส้น แต่ถ้าเป็นงานอวมงคลเราจะไม่วงด้ายสายสิญจน์นะคะ จะเป็นสายโยงหรือว่าภูสายโยงแทน การปูลาดอาสนะ ก็คือที่นั่งของพระสงฆ์นะคะ ต้องแยกจาก บุคคลทั่วไปก็คือแยกจากคฤหัสถ์ การจัดเตรียมเครื่องรับรองพระสงฆ์ก็จะวางไว้ด้านขวานะคะ ด้านขวามือของพระสงฆ์ การจุดธูปเทียน การจุดธูปเทียนไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคลต้องจุดเทียนก่อนนะคะ จุดเทียนก่อนก็คือ เทียนเล่มขวาของพระพุทธรูปจำไว้อย่างเดียวเลยอยู่ ด้านขวาของพระพุทธรูป แล้วก็ปักธูปทีละดอกนะคะ ปักธูปทีละดอก นี่คือขั้นตอนการเตรียมศาสนพิธี ต่อไป ขั้นตอนปฏิบัติพิธีทางศาสนาทั่วๆไปนะคะ การเริ่มขั้นตอนจากแรกก็คือขั้นแรกไปจนถึงจบขั้นตอนก็คือเริ่มจาก1ประธานจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชานะคะ พิธีกรก็จะ เชิญประธานไปจุดธูปเทียน 2 พิธีกรอาราธนาศีล อาราธนาพระปริตร 3 จุดเทียนน้ำมนต์ ตามด้วยบูชาข้าวพระพุทธ ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการลาข้าวพระพุทธ กล่าวคำถวายสังฆทาน แล้วก็จัดเครื่องไทยธรรมถวายพระ เสร็จแล้วก็ประเคนของให้พระ สุดท้ายคือกรวดน้ำนะคะ นี่คือขั้นตอนพิธีทางศาสนาทั่วๆไปนะคะ หลักปฏิบัติตนในการฟังพระธรรมเทศนา เมื่อมีงานมงคลหรืองานอวมงคลก็ตามก็จะมีการเทศนานะคะของพระสงฆ์ หลักปฏิบัติก็คือฟังด้วยความศรัทธา เคารพ ตั้งใจ ไม่ดูหมิ่นหลักคำสอน และนำหลักธรรมไปปฏิบัตินะคะ นี่คือหลักปฏิบัติง่ายๆเลยที่เราต้องปฏิบัติให้ได้ ต่อไปวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เรารู้อยู่แล้วล่ะ แต่เป็นการทบทวนเนาะว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้นมีวัน เริ่มจากวันมาฆบูชา ประวัติความเป็นมาในประเทศไทยเริ่มในสมัยรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ รัชกาลที่ 4 ก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความสำคัญยังไง ก็คือ เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 พระอรหันต์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย และเหล่าพระอรหันต์เหล่านั้นก็ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าเรียกว่าเอหิภิกขุ และสุดท้ายแล้วพระสงฆ์เหล่านั้นก็ล้วนเป็นพระอรหันต์นะคะ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงก็คือโอวาทปาติโมกข์นั่นเอง วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชานั้นมีความเป็นมาคือเริ่มมีในสมัยสุโขทัยนะคะ แต่มีการฟื้นฟูในสมัยรัชกาลที่2คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ วันวิสาขบูชามีความสำคัญคือเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมศาสดาของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้องค์การสหประชาชาติยังยกย่องให้เป็นวันสำคัญสากลของโลกอีกวันหนึ่งด้วยนะคะ วันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาไม่ปรากฏว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใดนะคะ แต่มีความสำคัญก็คือเป็นวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าที่เมืองกุสินารานั่นเองนะคะ เป็นวันรำลึกถึงพระพุทธเจ้าอีกวันหนึ่ง ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 ก็คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 7 วันนะคะ วันที่ 8 ก็ถวายพระเพลิง วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชานั้นมีการประกาศจากคณะสงฆ์และประกาศสำนักสังฆนายกเมื่อปี 2501 ให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 มีความสำคัญยังไง ก็คือเป็นวันที่พระรัตนตรัยครบองค์ 3 คือมีพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เกิดพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนานะคะ และพระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเอง ต่อไปบุคคล 6 ส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวเราในสังคมและการดำเนินชีวิตคนเราเกิดมาแล้วนั้นจะต้องปฏิสัมพันธ์กับบุคคล 6 ส่วน ภาพต่อไปนี้ สมมตินะคะ สมมติว่าเราคือบุคคลที่อยู่ตรงกลาง มีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างบน ข้างล่าง ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างซ้าย และข้างขวานะคะ รวมทั้ง 6 นี้เราเรียกว่าทิศ6 ทิศ6 ทิศทั้ง 6 นั่นคือบุคคลทั้ง 6 ส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเรา ใครบ้าง ทิศเบื้องบนก็คือพระสงฆ์ ทิศเบื้องล่างก็คือ ลูกจ้าง ลูกน้อง หรือว่านายจ้าง ทิศเบื้องหน้าก็คือบิดามารดา ทิศเบื้องหลังก็คือสามีภรรยา ทิศเบื้องซ้ายคือ เพื่อนมิตรสหายนะคะ และทิศเบื้องขวาก็คือครูกับศิษย์หรือครูกับนักเรียนนั่นเอง ในระดับชั้นม.3 นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับทิศเบื้องขวา นั่นก็คือครูอาจารย์และก็ศิษย์ เรียนอะไรก็คือเรียนถึงหน้าที่ ความรับผิดชอบของทิศเบื้องขวาคือครูอาจารย์มีหน้าที่อย่างไรกับศิษย์และศิษย์มีหน้าที่อย่างไรกับครูอาจารย์นั่นเอง ครูก็มีหน้าที่ฝึกสอนแนะนำให้นักเรียนเป็นคนดี สอนความรู้ สอนศิลปะวิทยาต่างๆโดยไม่เก็บงำยกย่อง นักเรียนในหมู่เพื่อนฝูงแล้วก็สร้างเครื่องคุ้มกันภัยให้กับนักเรียน เครื่องคุ้มกันภัยคืออะไร เครื่องคุ้มกันภัยก็คือวิชาความรู้ที่นักเรียนจะนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองในอนาคตนั่นเอง หน้าที่ของลูกศิษย์ หน้าที่ของลูกศิษย์มีอะไร ก็คือแสดงความเคารพ มีเรื่องปรึกษาก็เข้าไปหาครูได้ ใฝ่ใจในการเรียน ปฏิบัติ เรียนตั้งใจเรียนโดยความเคารพนะคะ นี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบของทิศเบื้องขวาระหว่างครูอาจารย์กับศิษย์ นะคะ แล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้ ก็หลังจากนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้